แหมดูสิพี่ฝนสองคนนี่เขาเต้นกันเต็มที่ไปเลยนะอือหือแชบแชบแชบอะชึบอึบอึบโบ้อย่าดันฉันดิฉันต้องใช้พื้นที่เยอะรู้เปล่า
เงียบๆกันหน่อยไม่ได้หรือไง
มาอีกอะพี่ฝน
พี่ฝนกำลังดูซีรีส์อยู่
ดูสีเรื่องซีรีส์อะไรมาเต้นกับสองคนนี่มาเร็ว
ไม่เอาหรอกซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้กำลังสนุกเลย
ตกลงซีรีส์หรือการ์ตูนเนี่ย
สองอย่าง
โหแล้วคลองรีโมทไว้คนเดียวคนอื่นเขาจะใช้ยังไงอะ
เบาเสียงหน่อยนะพี่ฝนกำลังดูอย่างสนุกสนุกอยู่อ่ะ
เอานะมาเล่นกันตรงนี้ดีกว่ามาพี่ฝน
ไม่เอาขอดูต่ออีกหน่อยก็แล้วกัน
นี่ยี่สิบชั่วโมงติดแล้วนะเยอะไปหรือเปล่าอ่ะ
ยี่สิบชั่วโมงอะไรยี่สิบนาที
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอะไรท่วมเข้ามาเนี่ยพี่ฝน
น้ำอะไรเหรอ
น้ำอะไรไม่รู้เหนียวไปหมดแล้วเนี่ย
พี่อยากทำน้ำท่วมบ้านเหรอ
ใครจะไปทำน้ำท่วมบ้านเมื่อกี้ยังนั่งอยู่เฉยๆเลยอะ
เปิดน้ำในห้องน้ำไว้หรือเปล่า
ฉันว่าน้ำมันกลิ่นแปลกๆนะกลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่ไงก็ไม่รู้
ฮะปุ๊กปิ๊กนายลองชิมแล้วเหรอ
โบ้ชิมไปเมื่อกี้เนี่ย
ฮะจริงเหรอ
บูบู
โอ้อย่างนี้เราเอาไปแช่ตู้เย็นได้หรือเปล่า
พี่เอกว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกอย่างแน่นอน
ห้ามกินน้ำที่พื้นใช่ไหมะ
ใช่แล้วอย่าไปกินโบ้หยุดเลียบู
บัวหยุดก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ที่พื้นอย่างเดียวพี่ฝน
อะไรเหรอ
ข้างนอกนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดอะไรล่ะ
ทำไมมีลูกกวาดอะไรมาอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ลูกอมนี่นา
มีทั้งเมืองเลย
โอ้นี่แคนดี้
นี่เมืองเรากลายเป็นเมืองเมืองลูกอมไปแล้วเหรอ
โอ้น่าสนุกจังเลย
น่าสนุกอะไรตอนนี้ข้างล่างมันเหนียวมากเลยลองกระโดดขึ้นไปยืนบนลูกอมกันก่อนดีไหม
อืมพี่ฝนอยากจะกินลูกอมแท่งนั้นน่ะ
ไม่ดีหรอกมั้งอันนี้ก็เหมือนช็อกโกแลตเลยแฮะ
เออน่ากินจังเลยนะ
เออดีนะข้างบนนี้แห้งหน่อย
งบจึบ
กระโดดได้นะไม่น่ามีปัญหาลองไปดูที่ต้นตอของปัญหากันดีกว่า
จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะวันนี้
พี่เอกว่าน่าจะมีปัญหาที่โรงเรียนนะ
โรงเรียนเราจะมีปัญหาได้ยังไงอะ
ก็ลูกอมนี่มันหมุนไปทางโรงเรียนนี่นะ
ลูกอมหมุนไปทางโรงเรียนงั้นเหรอ
นี่ไงปักไปปักมาอ้อมไปถึงโรงเรียนนู่นแน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ฝนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยนะเนี่ย
บูบูบู
โบก็ได้ยินเหรอ
โบบอกว่าข้างหน้ามีเสียงเด็กร้องอยู่
ไม่ใช่แค่เสียงเด็กอย่างเดียวนู่นนะเจ๊คนสวย
ไหนยังมองไม่เห็นเลยพี่ฝนเห็นแล้วเหรอ
ช่วยด้วย
สายตาจะยาวไปไหนเนี่ย
ช่วยฉันด้วย
อุ้มฉันดีๆหน่อยฉันหายใจไม่ออก
ปุ๊กปิ๊กนายก็ขยับตัวออกมาหน่อยไม่ได้หรือไง
ขยับอะไรพี่เอกปล่อยก่อนได้เปล่า
พี่เอกเร็วเข้าเจ๊คนสวยร้องเรียกให้ช่วยใหญ่แล้ว
แล้วเราจะกระโดดไปตรงนั้นได้ยังไงล่ะมันไกลอะตาย
นี่ไงกระโดดไปเลย
เอานั่นจอร์จกับมานีนี่นะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยพวกเราด้วยนะคะ
ช่วยด้วยครับน้ำมันเหนียวมากเลยขยับตัวไม่ค่อยได้แล้ว
พี่จอร์จกันน้ำอะไรก็ไม่รู้รสชาติอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อย่ากินเข้าไปทีมานีเดี๋ยวเป็นอะไรไปหรอก
ฉันอยู่ไม่ได้กินงานคือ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 
<laughs>
คือว่าหนูจะจมแล้ว
ไม่จมหรอกยืนเฉยๆอย่ากระโดดสิ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่เอกไปช่วยสองคนนี่ก่อนนะพี่ฝน
หาได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนลอยตรงนี้แหละ
เอ่อรอตรงนี้นะอย่ากระโดดไปไหนอ่ะ
จะกระโดดไปได้ยังไงเนี่ยอุ้มเนี่ยสองคนนี้ก็เหนื่อยแล้ว
เหรอเอางั้นเดี๋ยวพี่เอกลงไปแล้วนะ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนหาที่วางก่อน
อ่ะ เฮ้
เอ้า
ย
บอกให้อยู่ตรงนี้ แล้วปิวไปไหนแล้วเนี่ย
ลมพัดปิว
นี่แล้วพี่เอกไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นั่นไง
เอาแล้วเราปิวไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ลมพัดไปเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ลมพัดเลยเราเป็นกระดาษนะลมพัดปิว
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กรอฉันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
งั้นเราก็ไปช่วยพวกนั้นกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบโบเฮ้ยโบช่วยฉันกระโดดเร็วเข้า
บู
ฮึบฉึบมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกช่วยสองคนนี้ไปก่อนแล้วกัน
เอาได้เลย
มานี่เลยจอร์จกับมานีเดี๋ยวพี่เอกจะพาเข้าไปอยู่ที่นี่ก่อน นี่รับรองว่าอยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหา
ฮึบ พี่ฝนอยู่นี่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่ฝนพี่เอกช่วยจอร์จขึ้นมาข้างบนแล้ว
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะไปช่วยมานีต่อเอาแล้วกระโดดลงมาทำไมให้มันเปื้อนกันเนี่ย
หล่น
มานีไปไหนอะ
มานีวิ่งตามพี่จอร์จไปเมื่อกี้นี้อ่ะ
อ้าวแล้วมานีวิ่งได้ไงเมื่อกี้ยังวิ่งไม่ได้เลย
มานีเขาพยายามมากเลยขอบอก
<laughs>
พี่จอร์จหนูอยู่ข้างล่างเนี่ย
มาแล้วพี่เอกมาช่วยแล้วมานี
เมื่อกี้เมื่อกี้น้ำมันไหลเข้ามานะคะหนูก็เลยดุถูกพัดมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะอุ้มขึ้นไปอยู่กับพี่จอร์จให้นะฮืออึบอึบเจ็ตแพ็คเริ่มจะหมดแล้วแฮะ เอาละอยู่ตรงนี้ก่อนนะทั้งสองคน
ขอบคุณนะคะ
อืม ท่าทางตัวจะแห้งแล้วนะสองคนเนี่ย
แต่ว่ามันเหนียวมากเลยแขนหนูเนี่ยเหนียวหนืดมากเลยแล้วขอบอก
เดี๋ยวพี่เอกจัดการตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับไปล้างเนื้อล้างตัวที่บ้านนะ พี่ฝน ไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนล่ะ
ไปกันต่อดีกว่า
อ๋อเออใช่ลืมไปเลยเมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ช่วยเจ๊คนสวยนี่นะ
ว่าแต่ว่าเจ๊คนสวยอยู่ต้องตรงนู้นน่ะกว่าจะกระโดดไปถึงต้องไกลเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วไกลมาก
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อมนานแล้ว
โบ้เกาะแน่นๆนะโบ้บู ไปโอ้โหอีกต้องไกล ทำไมกระโดดยากอย่างนี้นะ เฮ้ยฮึบ
โดดไปเลย
ฮึบ ฮึบ
โดดไปเลย
มาแล้ว ไหนเจ๊คนสวยโอ้โห
นั่นไง
โอ้โหน่าสงสารรีบกระโดดเข้าไปช่วยเขาก่อนดีกว่าพี่ฝน
เห็นหรือยังอะเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนั้นอะ
เห็นแล้ว
เอารีบไป ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยฉันใช้พละกำลังสุดฝีมือในการปีนป่ายลูกอมแท้งนี้มาตั้งนานแล้วยังไงซะเพื่อนฉันอยู่ข้างบนเป็นไงบ้าง
พี่ฝนรีบไปช่วยกันดีกว่าเจ๊ท่าทางจะหมดแรงแล้วนะนั่นน่ะ
ทางหนีจ้าทางหนี
แล้วจะไปช่วยยังไงอะพี่เอกก็ต้องลงอยู่ดีอะทีนะ
กระโดดลงไปเถอะไม่เป็นไรแค่นี้เอง
อ่ะเอากระโดดลงไปเลยใช่เปล่าโอ้ยพี่ฝนช่วยด้วย
เฮ้ ยพี่ฝนปิวอีกแล้ว
ทำไมลมแรงจังตรงนี้
พัดแรงมากเลย
เป็นไงบ้างอะ
นี่ไงพัดมาติดเสาไฟฟ้า
นี่เราไม่ต้องช่วยใครละช่วยกันเองก็หมดเวลาแล้วนะเนี่ย
วางไว้แถวนี้ก็ได้เดี๋ยวเดินไปเอง
เดี๋ยวพี่เอกหาที่วางให้ดีๆก่อนนะ
อ่าวางตรงนี้แหละ
ปล่อยแล้วนะ
เอาปล่อยเลย
ฮึบเดี๋ยวขอปล่อยข้างบนก่อน ไปอีกแล้ว
<laughs> ลมพัดเหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่เอกช่วยเจ๊ก่อนแล้วกัน
ทางนี้จะมันเหนียวนืดมากเลยล่ะข้อบอก
แล้วทำไมเจ๊เกาะอยู่ท่านั้นล่ะครับ
ฉันใช้พละกำลังสุดแรงเกิดเพื่อที่จะได้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะได้เดินข้ามถนนแบบสะดวกสะดวก
ผมว่าอย่าเพิ่งเดินดีกว่านะตอนเนี้ยมันเหนียวไปหมดแล้ว
เออทำยังไงดีแล้วแล้วทางหมาลายของฉัน ใครจะเป็นคนเดิน
เดี๋ยวผมจัดการคนที่ทำแบบนี้ให้นะครับ
จัดการให้สิ้นซากให้เรียบร้อยเลยใครกันดักใจร้าย
ก่อนอื่นผมต้องไปจัดการพาพี่ฝนไปด้วยก่อน
มาทางนี้แล้วเข้าลมพัดปลิวมาติดกำแพง
แล้วทำไมถึงปลิวมาติดกำแพงอีกแล้วอ่ะ
ก็มันปลิวมาไงลมแรง
งั้นพี่เอกเอาเจ็ตแพ็คพุ่งขึ้นไปเลยแล้วกันนะ
เอาได้เลยไปเลยเลสโกโก้
ไปเลยดีกว่าทุกคน พี่ฝนรู้สึกว่าพี่เอกจะได้ยินเสียงผอ.นะ
เสียงมาจากไหนอ่ะ
เสียงมาจากโรงเรียนนะดิ เสียงผอ.เหมือนแบบร้องขอความช่วยเหลือ
ร้องขอความช่วยเหลือขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่นี่ดีบินอ้อมมาทางนี้ก่อน
โห แล้วลูกอมทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิพี่เอกว่าพี่เอกไม่กระโดดแล้วพี่เอกไปเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แย่แล้ว
เจออะไรเหรอ
แย่แล้ว เออเออหมด
อะไรหมด
เจ็ตแพ็ค
ฮะแย่แล้วเจ็ตสแพ็คหมด
โธ่ อุตส่าห์บินมาได้ต้องไกลหมดเฉยเลย
กระโดดไปเลยเร็วเข้า
งั้นต้องรีบกระโดดไปหาคุณลุงผอ.ของเราแล้วนะ
โดดเลย
ก่อนที่เขาจะเป็นอะไรไป เดี๋ยวก่อนพี่ฝน ฮึบ
ฮึบฉึบ
ฮึบ ตรงนี้ไกลอ่ะ ฮึบ
โดดไปเลยโดดไปไกลๆเลย
โอ้มันมันจะหล่น เมื่อกี้เกือบหล่นแน่
ไม่หล่นไม่หล่น
นั่นไง ไปสิ้นสุดที่หน้าอาคารเรียนจริงด้วย
ฮึบฉึบไปเลย
แล้วตรงนี้ไปไง
กระโดดข้ามกำแพง
ข้ามกำแพงเนี่ยนะ
อ๋อใช่แล้วกระโดดข้ามไปเลย
ฮึบ เฮ้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ถึงแล้ว นั่นไงกองลูกอมเต็มไปหมดเลย ผอ.อยู่บนนั้นพี่ฝน
ไหน
นั่นไงเขายืนอยู่บนนั้นนะยืนกลัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้กระโดดข้ามไปเลย
เดี๋ยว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  อันนี้ติดเสาไฟอะทำไง
อะไรเหรอ
มันติดเสาไฟเดี๋ยวก่อน ถ้ากระโดดไปพี่เอกต้องหัวชนเสาไฟแน่นอน
กระโดดอ้อมอ่ะ
กระโดดอ้อมเหรอ
อ๋อกระโดดอ้อมไปเลยเลี้ยวโค้งตีโค้งไปเลย
ได้ได้ได้ ว่าแต่ว่าทำไมผอ.เขาถึงกลัวขนาดนั้นน่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันกำลังโดนลายล้อมด้วยมนุษย์ไอติมวันนี้เบาหวานจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยจ้า
โอ้ยแย่แล้วพี่เอกนั่นมนุษย์ไอติม
หมายความว่าที่คุณลุงผอ.กำลังกลัวอยู่เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะเป็นเบาหวานกันเหรอ
โอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะ
พี่ฝนจะไปไหนเดี๋ยวพี่เอกไปช่วยผอ.ก่อน
ลมพัดปลิวไปอีกแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ นี่เจ้ามนุษย์ไอติมมาทำให้ผอ.ของเรากลัวได้ยังไง
โหน่ากินจังเก็บไว้ให้พี่ฝนกินสองแท่งนะ
เออฉันกินไม่ได้นะ คุณหมอห้ามเอาไว้อะแล้วเยอะขนาดนี้แล้วก็แย่แน่เลย นี่ลงไปแช่ต้องนานไม่รู้ว่าเข้าเส้นเลือดหรือเปล่า ช่วยฉันที พี่ฝนเอาไงเดีย
เก็บสีแดงมาให้พี่ฝนกิน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจัดการก่อนแล้วกันนะ
อ่าได้เลยพี่เอกกินสีเขียวนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเจ้ามนุษย์ไอติมมาทำความเดือดร้อนให้กับคนในเมืองนี่แน่
อันนี้รสวานิลาหรือเปล่า
นี่
โอ้ย
เดี๋ยวพี่เอกจัดการทุกรสโอ้ยโดนลุมโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหนี่
โอ้รสมะนาว
เป็นไงสู้กับมนุษย์ไอติมก็ได้
โอ้พี่ฝนอยากกินรสนั้นนะสีแดง
เรียบร้อยแล้วพี่ฝน
จัดการได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกค่อยตักไปแช่ตู้เย็นให้แล้วกันนะ
อ่าได้เลย
ในที่สุดพวกเราก็จัดการมนุษย์ไอติมได้แล้วอย่างนี้ของหวานในเมืองก็จะต้องหายไป
หายไปเพราะว่า
หายไปเพราะว่ามนุษย์ไอติมที่เอามาเนี่ยเขาเรียบร้อยพวกเราไปแล้ว
แล้วนั่นเส้นอะไรแดง
เหมือนคุณตำรวจจะมาช่วยเราแล้วพี่ฝน
ๆฮะจริงเหรอ
ว่าแต่ว่าพี่เอกเป็นคนช่วยไม่ใช่หรอ
ฮะพี่ฝนต่างหากที่เป็นคนกินไอติมหมด
โอ้โหซะอย่างนั้น <laughs> เอาละวันนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะสำหรับภารกิจช่วยเมืองซากุระของเราอ่ะพี่ฝน
ขอบใจทุกคนมากเลยนะจ๊ะ
พี่ฝน พี่ฝน ทำอะไรอ่ะ
ไอติมอร่อยอ่ะ
ง่วงก็ลุกไปนอนในห้องดีๆดิ
ไอติมรสสตรอเบอรี่มีลูกอมเต็มไปหมดกินก่อนก็แล้วกัน
ฝันอะไรของเขาอีกเนี่ย
อร่อยชะมัดแหละ